สวัสดีค่ะ ARENA MOLASSES จ้า วันนี้มาแล้วกับไซส์ใหม่นะคะ 2 กิโลกรัมจ้า เดิมทีเราจะมีเป็นแกลลอนใหญ่เลยนะคะ แกลลอนใหญ่ 6 กิโลกรัมนะคะ ตอนนี้เรามีเพิ่มมาแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์นี้เลยค่ะ 2 กิโลกรัมนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ARENA MOLASSES นะคะ พร้อมส่งทันทีทันใจได้เลยด่วนๆออเดอร์มาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสรรพคุณเยอะแยะมากมายประโยชน์ของเขานะคะ ARENA MOLASSES เป็นกากน้ำตาล 100% จากโรงงานเลยนะคะ ใช้เพาะเชื้อ EM เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพบำรุงพืชบำรุงดิน แม้แต่บำบัดน้ำเสียก็ยังได้นะคะ ใช้ผสมอาหารสัตว์นะคะ เพื่อเสริมแร่ธาตุให้กับสัตว์ก็ได้นะคะ ใช้ทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ชีวภาพได้นะคะ ความเข้มข้น 83.12 บริกนะคะ ค่าบริสุทธิ์นะคะ จะอยู่ที่ 34.49 บัฟฟรีนะคะ และก็น้ำตาลดริซิ่งจะอยู่ที่ 15.03 RS นะคะ ปริมาณน้ำตาลรวมนะคะ ขวดนี้นะคะจะอยู่ที่ 2 กิโลกรัมนะคะ นี่เป็นไซส์ใหม่นะคะของ ARENA MOLASSES ของเรานะคะสำหรับท่านที่ไม่อยากได้เป็นแกลลอนนะคะ ก็สามารถนำไซส์เล็กแบบนี้ไปใช้ทำประโยชน์ต่างๆ ได้มากมาย ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ARENA MOLASSES ไซส์ 2 กิโลกรัมค่ะ ขอบคุณค่ะ